สวัสดีครับมาพบกับช่องสองเสือพาเที่ยวนะครับผม
อันนี้กี่ทุ่มแล้วครับ อันนี้กี่ทุ่ม
เออสักประมาณโทรศัพท์ดูโทรศัพท์ส่วนตัวผมสองทุ่มสามสิบสองนาทีครับหนาวประมาณยี่สิบเอ็ดองศา
อืม มาอยู่ที่ไหนแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ เออจังหวัดภูเรือครับ
จังหวัดเลย
เลยเหรอ
อำเภอภูเรือ
อ๋อภูเรือ
<laughs> ภูเรือ ใช่ครับ
หนาวมาก
หนาวมากเลย
เดี๋ยวเราจะเดินทัวร์ที่นี่นะครับที่พักนะครับอันนี้ที่พักของเรา
อืม อ่า
หมายเลข ห้าห้าแปด ห้าแปดห้าทับหนึ่งนะครับ
ชื่อ ชื่ออะไรครับ รีสอร์ทที่นี่ชื่ออะไรครับ ณัฐนิชารีสอร์ท
อ๋อดัดวิชารีสอร์ท
อ่าเรา จะมานอนที่นี่คืนหนึ่ง
อืมตอนนี้ก็จะเป็น
เราจะมานอนที่นี่คืนหนึ่งนะแล้วตอนเช้าเราก็จะขึ้นไปเที่ยวยอดภูเรือนะครับผม
สำหรับที่พักคืนแรกของเราที่ภูเรือนะครับ ชื่อณัฐนิชารีสอร์ทนะครับ เป็นรูปแบบบ้านเป็นหลังๆนะครับ ข้างในก็จะเป็นห้องโถงนะครับ มีห้องนอน ห้องน้ำนะครับ มีทีวี มีตู้เย็นนะครับ กาน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ในห้องน้ำเนี่ยก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม ทั้งหมดเนี่ยราคาเพียง แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม แต่เขาลดให้เราเหลือแค่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เทียบกับฟังก์ชันที่ได้แล้วเนี่ยถือว่าคุ้มมากเลยนะครับผม เรานอนกันทั้งหมดผู้ใหญ่เนี่ยสามคน เด็กสองคนนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราเลือกที่นี่เนี่ยเพราะว่าใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่เราแผนไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลานทุ่งคริสต์มาสนะครับที่เราจะไปดูในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะครับในช่วงตอนเช้านะครับแผนไว้ แล้วก็ที่นี่เนี่ยจะห่างจากยอดภูเรือเพียงแค่ เก้า กิโลนะครับ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับก็ลองติดต่อดูได้นะครับสำหรับรีสอร์ทที่นี่นะครับ สำหรับคืนนี้เนี่ยเราจะไปกันที่ลานทุ่งคริสต์มาสกันก่อนนะครับผมแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยจะขึ้นไปที่ยอดภูเรือนะครับผม
ตอนนี้เราก็มาอยู่หลังดอกบัวกันนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ได้ไงเพราะว่ามันลอยได้
อืม ดอกบัวหรือกระทงเนี่ย
เออ กระทงยักษ์ครับ
กระทงยักษ์
อือ
พาไปดูต้นคริสต์มาสหน่อย
โอ้ นี่ไงต้นคริสต์มาส โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มาก
แล้วตอนนี้เราก็จะไปดู
นี่ ทุ่งดอกไม้
คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตตรงนี้
คอนเสิร์ตเนาะคอนเสิร์ตเขามีวันที่ยี่สิบเก้าครับ
อ๋อ
ใช่
ครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับ
อ่าใช่ เทศกาลดอกไม้เมืองหนาวครั้งที่สามสิบเอ็ด
แล้วเราก็จะ
อืม
อืม เดี๋ยวเราก็จะพาเดินดูชมวิวนะครับ
ชมวิวนี่ข้างหน้าข้างหน้าเราเป็น
นี่ เขาวงกุดดอกไม
ทุ่งดอกไม้ใช่
้
เดี๋ยวตอนเช้าเรามาถ่ายรูปจะสวยกว่านี้เนาะ แต่เราไป survey ก่อน
สำหรับงานเทศกาลดอกไม้เมืองหนาวอำเภอภูเรือนะครับ ปีนี้เนี่ยก็จะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับผม บริเวณที่จัดงานเนี่ยก็จะอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือนะครับผมก็จะอยู่ ริมถนนเลยครับริมถนนเส้นหลักครับเส้นสระบุรีลมสักนะครับภายในตัวอำเภอภูเรือนะครับผม ที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเขาก็จะจัด ตกแต่งไฟนะครับผมแล้วก็จะมีดอกไม้เมืองหนาวหลายสายพันธุ์เลยครับสวยงามนะครับผม คิดว่ามาถ่ายรูปช่วงเช้าเนี่ยก็จะสวยกว่าตอนกลางคืนครับส่วนตอนกลางคืนเนี่ยให้มาดูไฟนะครับผมก็จะเป็น จัดตกแต่งไฟตามสไตล์บรรยากาศคริสต์มาสนะครับผม ในปีนี้เนี่ยเขาจะ จัดเวทีแสดงคอนเสิร์ตด้วยนะครับแล้วก็เชิญศิลปินชื่อดังเนี่ยมาร้องเพลงให้ฟังนะครับเล่นดนตรีให้ฟังนะครับผมท่านใดสนใจเนี่ยก็ลองมาติดตามรับชมที่นี่กันได้นะครับผม
วิ่งมาแล้ว โอ้สวยจังเลย
ไม่เอาหนูเลยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเร็วไปเร็ววิ่งไปเร็ว
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไหนแล้วครับ
อันนี้ถึงด่าน ด่านขึ้น อุทยานแห่งชาติภูเรือครับผมตรงนี้ต้องเราต้องเสีย ค่าเข้าประมาณคนละเท่าไหร่นะสามสิบมั้ง ตรงนี้ก็จะเป็นด่าน ด่าน ด่านเก็บเงินของอุทยานนะครับ
อ่ะพอ
ทางเข้าภูเรือ แม่ใจ
ตอนนี้อากาศเป็นไงมั่งคะเด็ก
กี่องศา
หนาวครับ
ๆหนาวไหมคะ
หนาวค่ะ
หนาวค่ะ
กี่องศาคะ
โอ้โห หนาวมากตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตีห้าสี่สิบหกนาทีครับ
โอ้
หนาวจัด
จัด
ดูแล้ว มีลุ้นยอดภูเรือ ลุ้นเลขตัวเดียวกันนะครับ
อืมเด็กๆไหวไหม
ไหว
ไหวไหม
ไหว
ไหวค่ะ
สิบสามองศา
เออ
เราเดินทางจากที่พักนะครับผมตั้งแต่เช้าตรู่นะครับ จากที่พักเนี่ยระยะทางประมาณ แปดจุดห้า กิโลนะครับ ขึ้นไปที่ยอดภูเรือนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบเก้า นาทีก็จะถึงแล้วนะครับ เอ่อ ข้างบนเนี่ยจะมีที่จอดรถสำหรับ เอ่อ รถของนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จะต้องต่อรถสองแถวนะครับ ซึ่งเป็นรถของทางอุทยานเนี่ยขึ้นไปอีกนะครับ ค่าบริการเนี่ยผู้ใหญ่คนละ สิบ บาท เอ่อ โทษทีครับ คนละยี่สิบนะครับ แล้วก็เป็นบริการทั้งขึ้นลงได้เลยนะครับ เอ่อ เราต้องนั่งรถสองแถวของทางอุทยาน เพราะว่า เอ่อ ทางขึ้นเนี่ยค่อนข้าง อ่า ลำบากนะครับ เราต้องใช้รถเป็นรถปิกอัพนะครับ รถ โฟร์วีล ของทางอุทยานเท่านั้นนะครับผม อุทยานไม่ได้อนุญาตให้เอารถส่วนตัวขึ้นไปนะครับ
อ่ะ ก็ก่อนแข็งตาในยอดภูเรือก็ มา ดูวิวกันก่อนนะครับ
ครับผมก็
Don't you think that I can see you anxiously? Try not to catch a glimpse of me. Don't you worry, it's okay to take a peek. See the magic words.
ประมาณกี่
แล้วประมาณได้น่าจะหกโมงแล้วครับ
โมงเศษ เป็นเท่าไหร่ครับตอนนี้
แปดองศา
เอาสัมผัสเลขตัวเดียวแล้วใช่ไหม
ครับเป้าหมายต้นๆของเราในครั้งนี้ก็คือมา
เราทำภารกิจสำเร็จแล้ว
สัมผัสอากาศหนาวเหน็บนะครับผม
เราเจอเลขตัวเดียว
อยากจะมาสัมผัสอากาศ
ตอนนี้เรากำลังรอ
อุณหภูมิที่เลขตัวเดียวบนยอดภูเรือนะครับ ก็
กำลัง
รอพระอาทิตย์
เป็นผลสำเร็จนะครับผมสมหวังนะครับ
ขึ้น
ก็คือ อากาศเนี่ย
แจ้ง
อุณหภูมิอยู่ที่ แปด องศานะครับ วัดที่ยอดภูเรือนะครับผมก็ หนาวหนาวครับหนาวที่หนาวเลยทีเดียวนะครับ เย็นเลยทีเดียว ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่นี่ก็คือมาสัมผัสอากาศหนาวนะครับ แล้วก็จะมาชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอดภูเรือที่นี่นะครับ วิวพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่นะสวยทีเดียวเลยนะครับเนี่ย นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ มาสัมผัสอากาศเย็นๆกันที่นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ตามรูปเลยครับ สวยครับเวลาแสงเจอแสงนะครับ พ้นขอบฟ้าขึ้นมานะครับผม ก็ค่อนข้างโอเคครับ แนะนำเลยครับที่นี่ นอกจากจุดชมวิวบนยอดภูเรือนะครับผม ก็ยังมี บริเวณให้ถ่ายรูปนะครับ เป็นสวนดอกไม้นะครับ แล้วก็จุดเช็คอินนะครับผมของยอดภูเรือนะครับ เนี่ยครับจะมี เป็นชื่ออุทยานนะครับ แล้วก็ดอกไม้สวยๆนะครับ ให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็พอเที่ยวจากข้างบนลงมานะครับ ด้านบน อ่า ขอโทษทีครับ ด้าน ด้านล่างนะครับ ที่ เราลงรถ รถสองแถวมาแล้วเนี่ย ด้านล่างก็จะมีจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นร้านขายของครับ ร้านอาหารนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโจ๊กข้าวต้มนะครับ แล้วก็ไข่กระทะนะครับ อาหารเนี่ยเหมาะมากครับสำหรับกินในตอนเช้าๆนะครับผม เนี่ยนะครับ จะมีข้าวต้ม แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้บริการตัวเองเลยนะครับ ตักเองเท่าที่ต้องการเลยนะครับ เป็นข้าวต้มนะครับ แล้วก็โจ๊กนะครับ เนี่ยครับ มีพร้อมนะครับ สามารถปรุงอยากได้แค่เยอะขนาดไหนนะครับ ก็ตักได้ตามต้องการเลยนะครับผม เนี่ยครับ แล้วก็รสชาติโอเคเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ เนี่ยครับ มีกาแฟนะครับ มีมันเผา ตามที่เห็นเลยนะครับผม กาแฟโบราณนะครับ แล้วก็ร้านเนี่ยมีหลายร้านเลยนะ มีให้เลือกสรรเลยนะไม่ไม่ต้องมาแย่งหรือว่าต้องต่อคิวนะครับ
อ่ะอันนี้ นี่นะครับ มื้อเช้าวันแรกที่ภูเรือของเรานะครับ
นี่ครับ
กินอะไรครับผมสายฟ้า ไข่ต้มลวกกับโจ๊กใช่ไหมอ่า
ก็แฮปปี้นะครับ กินอาหารร้อนๆในอากาศที่เย็นๆแบบนี้นะครับ โอเคเลยนะครับ ก็คือย้ำอีกทีครับ ก็จะอยู่ตรง เอ่อ เวลาเราขึ้นรถสองแถวจากยอดภูเรือลงมานะครับ แล้วก็เดินลงมาอีกนิดนิดนึงอะครับผม ใกล้ๆกับที่จอดรถของทางเราอะนะครับ ก็จะมีร้านอยู่นะครับ
ก็คือพอลงรถ
สามารถมาใช้บริการกันได้ครับ เมื่อท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะครับ
ร้านเยอะเลยนะครับ
ถัดจากยอดภูเรือนะครับผมสายๆเราก็มาทำบุญไหว้พระเที่ยวกันต่อที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะครับผมวัดนี้เนี่ยสวยมากเลยนะครับ เราอยากมาถ่ายรูปมากๆเลยนะครับผมที่นี่เนี่ยสร้างประติมากรรมไว้แบบสวยงามนะครับ เอ่อที่เห็นเนี่ยจะเป็นทางเดินนะครับ ระหว่างจุดสำคัญสำคัญของวัดนะครับผมเนี่ยเขาดีไซน์เป็นถ้ำเลยนะครับ ร่มเย็นมากนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะลองพาเดินนะครับ ไปบริเวณวัดจุดถ่ายรูปนะครับ เป็นโบสถ์เป็นศาลานะครับ เนี่ยนะครับ ดีไซน์เป็นถ้ำเลยนะครับ เดี๋ยวทางสายฟ้าก็จะพาไปดูนี่ครับ โบสถ์เนี้ย ประมาณทางทางขวาเนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยครับ เป็นโบสถ์ไม้สักนะครับ เป็นโบสถ์ไม้สัก เอ่อสวยงามทีเดียวนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีรูป พระเกจิอาจารย์ท่านดังๆของประเทศไทยครับ นี่ครับ ติดไว้อยู่รอบโบสถ์นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ท่านไหนเนี่ยจำชื่อผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ แต่หลายๆท่านเนี่ยเห็นหน้า เห็นรูปแล้วเนี่ยอาจจะจำได้นะครับ นี่ครับสวยเลยครับ แล้วก็เป็นไม้สักนะครับ เป็นไม้สักทองนะครับ ขัดมันสวยงามทีเดียวนะครับ
เมื่อกี้เราไปวัดไหนกันมานะคะพ่อ
วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง นี่อยู่ตรงนู้น เชิงเขานู่นนะ แล้วเราก็มาหาข้าวกินกลางวัน
ร้าน ภูเรือ ไก่ย่าง
อืมไปย่างถูกเผา
รสชาติอร่อยมาก อันนี้เป็นผัดไทยสูตรเด็ดของร้าน อันนี้ส้มตำปู อันนี้ตำข้าวโพด เนื้อแดดเดียว ลาบ น้ำตก
อืม
ผัดไทยอร่อยมาก
อืม ก็อยู่ริมริมถนน ริมถนนเลยนะ ริมถนนใหญ่เลยล่ะ
ใช่
หน้าแถวแถวหน้าที่ว่าการอำเภอภูเรือนะครับผม ถ้าท่านท่านไหนนะครับ มาเที่ยวภูเรือก็ยังหาร้านไม่ได้นะครับ ก็แนะนำร้านนี้ได้นะครับผม มาไม่ยากครับผม หาง่ายนะครับ สะดวกสบายอยู่นะครับ ลองดูนะครับ
ครับสำหรับคลิป อี พี นี้นะครับ คลิปเที่ยวภูเรือนะครับผม อ่า เป็นคลิปที่หนึ่งนะครับ อี พี แรกนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเล่นไงลองติดตามรับชมใน อี พี ที่สองนะครับ จะเป็นการเดินทางไปต่อที่เชียงคานนะครับ เราจะไปกางเต็นท์กันที่นั่นนะครับผม ก็ยังไงฝากติดตามรับชมกันต่อนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงฝากติดตามรับชมคลิปของเราต่อเรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรานะครับ ก็
มากระโดดกัน
ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ กดถูกใจนะครับผม ให้กำลังใจในการทำคลิปท่องเที่ยวของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
หิน หินคะ
สำหรับวันนี้นะครับ ลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
หินเป็นเมื่อประมาณสี่ร้อยล้านปีเลยเหรอเนี่ยหิน
เมื่อประมาณ โอ้ยเห็นรอยเลือดไดโนเสาร์ด้วย เห็นรอยเลือดไดโนเสาร์ด้วย ฮ่าฮ่าที่ผ่านมา
พื้นที่บริเวณที่เคยเป็นทะเลมาก่อน
เคยเป็นทะเลมาก่อน แสดงว่าสัตว์สัตว์น้ำในยุคจูราสสิกพาร์คก็เคยชนตรงนี้อะสิ
อืม